กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ กระผมนายเกรียงศักดิ์ ฝ้ายสีงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 7 พรรคเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานี ท่านประธานที่เคารพครับ มาตรา 8 พูดถึง งบประมาณประจำปี 2564 ของกระทรวงกลาโหม หลายท่านมองว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ มีความจำเป็น ในการใช้ป้องกันประเทศ ถูกต้องครับ แต่สถานการณ์ปัจจุบันนี้ภาวะปัจจุบันนี้ ปัญหาของพี่น้องประชาชน ปากท้องของพี่น้องประชาชน เศรษฐกิจแย่ความยากจน เป็นสิ่งที่จะต้อง ผู้เป็นรัฐบาล จะต้องแก้ไขปัญหา ความยากจนของพี่น้องประชาชนก่อนเพราะ สถานการณ์ปัจจุบันนี้ภาวะสงคราม เราก็ยังไม่มี ความจำเป็นในอาวุธยุทโธปกรณ์ ยังไม่เกิด ผมจะเรียนให้ทราบว่า ท่านประธานครับ ผมมีโอกาสได้ไป3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลานราธิวาสปัตตานี ในฐานะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎร ผมได้ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง3จังหวัด แม่ทัพนายกองแม่ทัพภาค 4ตำรวจ และข้าราชการพี่น้องประชาชน ทราบความยากจน ทราบปัญหาของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า จริงแล้ว งบความมั่นคง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทาง ราชการก็จะอ้าง ความมั่นคง ซึ่งถามจริงๆแล้วในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เขามีความ มุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวพวกเขาเองเพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่เข้าใจปัญหา อย่างเช่นมีการเรียก คนที่สงสัยจำนวน 7,000 กว่าคน เพื่อที่จะต้องการทราบคนแค่30คน ผมบอกว่า ถ้าทำงานอย่างนี้ปัญหาก็จะเกิดแก้ไม่ได้แน่นอน ท่านต้องจำกัดเป้า หมายที่ชัดเจนซะก่อนเพราะผลกระทบจะเกิดกับพี่น้องประชาชน ทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากนั้นครับก็มีการ กระชับพื้นที่ แล้วก็ดูแลเป้าหมายที่ชัดเจน ความสงบร่มเย็นก็เริ่มเกิดมา นั่นก็คือนำพาพระราชดำรัส ของในหลวงรัชกาลที่ 9 เข้าใจเข้าถึงพัฒนาเข้าไปแก้ไขให้ได้ นี่ก็เป็นปัญหาที่เราอ้างว่าทำไมใช้งบประมาณเป็นหมื่นๆล้านแต่ละปีแต่แก้ปัญหาไม่ได้ยาเสพติด เยาวชน คนภาคใต้ครับไม่มีงานทำ 500,000 กว่าราย สิ่งที่เขาไปก็คือไป ในทางที่ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็น เหยื่อของผู้ค้ายาเสพติด ตามตะเข็บชายแดน ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขและมองปัญหาให้ชัดเจนรัฐบาลก็จะต้องหันมาอย่างเช่น ทัพบก ก็ต้องยึด ในการแก้ปัญหาที่ทำกินให้ราษฎร อย่างเช่น สวนผึ้งโมเดล เราสามารถแก้ปัญหา ที่ทับซ้อนของพี่น้องประชาชนในเขตทหารได้ เราต้องเอาตรงนั้นมาซึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณอะไรมากมายเพียงแต่เข้าใจในการที่จะแก้ไข ท่านจะต้องประสานงานกับที่ราชพัสดุ แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่ากรมป่าไม้ ทหาร ก็ควรจะ เข้าใจในการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน แม้แต่ที่กาญจนบุรี ที่หลายๆที่ยังมีปัญหาเป็นหลายแสนหลายหมื่นไร่ ที่จะต้องนำไปแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนสิ่งเหล่านี้นะครับทหารก็ต้องมองไป ไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศ อย่างทหารเรือผมมีโอกาสได้ไป พบกับผู้บัญชาการทหารเรือ ผมได้ถามว่า เรือดำน้ำ ขนาดนั้นมีความจำเป็นที่จะต้อง นำมา ใช้ในประเทศไทยเราอย่างไรทำไมแพงจังพาผมไปดูหน่อยอู่ต่อเรือที่ อู่ฮั่น นะครับผมก็อยากไปดูเหมือนกันว่ามันมีสมรรถนะ เท่าไหร่ยังไงถึงสามารถที่จะทำราคาได้ถึง 13,500 ล้าน อยากเห็น S26T เนี่ยมันเป็นหน้าตาอย่างไร อยากไปดูใกล้ๆเพื่อที่จะได้มาตอบปัญหาให้พี่น้องประชาชน กองทัพเรือยินดีครับ แต่เสียดาย โควิดระบาดที่อู่ฮั่นพอดี ก็เลยไม่ได้ไป ส่วนกองทัพอากาศ ก็ถือว่า ท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี แม้แต่เอกสาร ท่านก็ทำให้ อย่างชัดเจน พร้อมที่จะ ท่านผบ.ท.พร้อมที่จะมา รับแล้วก็ให้ดูรายละเอียดได้ อันนี้ผมก็ถือว่า แต่ก็ยังข้องใจอยู่ว่ามีความจำเป็นอะไรฝูงบินจำเป็นต้องซื้ออะไร ในฐานะที่ประชาชนประเทศเรายังยากจนอยู่ขนาดนี้ หรือถือว่ากู้มาแล้วรัฐบาลกู้มาแล้วเนี่ย20 ล้านล้านบาท แต่ก็ไม่ทราบว่าหลายท่านก็บอกว่ามันหายไปไหนไปใช้อะไร อยากทราบจัง พี่น้องประชาชนอยู่ทางบ้านก็กำลังฟังอยู่ครับว่า งบประมาณพวกนี้เนี่ย รัฐบาลเอาไปใช้อะไร นะครับ ผมก็เลยอยาก ถามไปยังท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ที่ท่าน ให้กองทัพ เรือมาชี้แจงว่า จำเป็นต้องซื้อ3 ลำ ลำหนึ่งอยู่อ่าวไทย ลำหนึ่งอยู่ฝั่งอันดามัน อีกลำหนึ่งสำรองไว้ในยามศึกสงคราม แต่มันทำไมแพงเหลือเกิน ดูแลพี่น้องประชาชนก่อนดีไหมครับ งบปีนี้ของกระทรวงกลาโหม 115,528 ล้านเศษ ผมเรียกร้องว่า เราควรจะปฏิรูปกองทัพ ท่านปฏิรูปกองทัพมีอะไรเป็น สาระสำคัญที่เห็นได้ผมยังไม่เห็นนะครับ ผมอยากให้ท่านปฏิรูปกองทัพเช่นนายพลเนี่ย เยอะเหลือเกินประเทศไทย เกือบ 20,000 สหรัฐอเมริกามีไม่ถึงพันนะครับ ยศนายพล ท่านปฏิรูปดีไหมครับ เอาชนิดที่ว่าจิ๋วแต่แจ๋ว ไม่ต้องมีเยอะหรอกครับแต่ว่าเพียบพร้อมไปด้วยคุณภาพและศักยภาพ ผม อยากเห็นทหารหาญ ของประเทศชาติเป็นกำลังหลักของบ้านของเมือง แต่ท่านต้อง เข้าใจนะครับว่า ในสภาแห่งนี้ พร้อมที่จะปกป้อง ผู้เรียกร้องประชาธิปไตย ไม่อยากให้ใครแม้แต่ทหาร ต้อง ไปจำกัดสิทธิเสรีภาพ ก็ฝากท่านประธาน ไปยังรัฐบาลว่า สิ่งเหล่านี้ ที่พี่น้องประชาชนอยากเห็นก็คือ ทหารเป็นผู้เสียสละ เพื่อบ้านเมือง แล้วก็ชี้แจงเงินที่ท่านใช้ไปมีอะไรบ้าง ให้ประชาชนได้รับรู้ทั่วประเทศขอบคุณครับ